เอาละครับเพื่อนๆครับตอนนี้นะครับผมนั่ง MRT มาอยู่ที่สถานีหัวลำโพง จะมาชวนเพื่อนๆไปปั่นจักรยานกัน แต่ไม่มีจักรยานนะครับงงกันสิปั่นจักรยานแล้วไม่มีจักรยานมันจะปั่นได้ยังไง เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูกัน นี่ครับจักรยานสาธารณะที่ผมบอกไปเมื่อกี้ว่าไม่ต้องมีจักรยานมาเองครับ เรามีจักรยานให้เช่า ง่ายๆครับ เพียงแค่เอาโทรศัพท์ขึ้นมาครับสแกนแล้วก็โหลดแอปพลิเคชันนะครับแล้วก็มาที่จักรยานอีกทีนึงสแกนเพื่อเช่านะครับแค่นี้เองนะครับเราก็จะสามารถยืมจักรยานได้แล้วครับสะดวกสบายมากๆเลยใช่ไหมครับ ผมรู้สึกว่ามันเป็นไอเดียที่ดีมากๆนะมันทำให้ประชาชนเนี่ยสะดวกในการเดินทางมากขึ้นใครที่อยากจะใช้ระบบขนส่งมวลชนสาธารณะเพื่อเชื่อมต่อไปยังสถานที่ที่คุณต้องการไปเนี่ยก็ได้เช่นกันเลยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยมานะครับผมอยากเชิญชวนให้มาเลยเพราะว่าที่นี่เนี่ยบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับผมปั่นจักรยานมาได้เห็นภูมิทัศน์ใหม่ๆนะครับแล้วก็แน่นอนได้ออกกำลังกายนิดหน่อยด้วยนะครับซึ่ง โครงการ Bike Sharing นะครับเป็นโครงการที่ดีมากๆเลยนอกจากเราจะสะดวกในการเดินทางระยะสั้นแล้วนะครับยังช่วยลดปัญหามลภาวะทางอากาศอีกด้วยนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องใช้รถนะครับเราเนี่ยนะครับ sustainability นะฮะใช้ปั่นจักรยานแล้วก็ได้สัมผัสกับบรรยากาศใหม่ๆด้วยนะผมเองก็อยากจะช่วยรณรงค์นะเป็นอีกเสียงหนึ่งแล้วกันให้คนมาใช้ Bike Sharing กันเยอะๆนะครับ สำหรับผม I'm in สนับสนุนการปั่นจักรยานสาธารณะเชื่อมต่อการเดินทาง มาลองปั่นกันนะครับ
I'm in เห็นด้วยครับ
เพื่อให้กรุงเทพเป็นเมืองที่น่าอยู่สำหรับทุกคนครับ